สวัสดีครับ พบกับผมบูมกับช่องภาษางูนะครับ ก็มาทำไดอารี่การวิ่งกันต่อเนาะ ก่อนที่จะไปทำไดอารี่นะครับ เรียนปริญญาโท Data Science แล้วก็ มีภารกิจอื่นๆอีกนะครับ เช่น การ ฝึก logic นะครับใน LeetCode นะครับ แล้วก็ ภาษา Rust นะครับ ซึ่งจะเป็นธีมของปี สองพันยี่สิบห้า อ่ะ มาเข้าสู่ประเด็นหลักของไดอารี่กันแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้อัดวิดีโอมาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็ช่วงนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ผมค่อนข้างขาดวินัยนะครับ วันปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น today นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับ ที่ที่เท่าไหร่นะครับ ที่ สิบหก นะครับ มีนานะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็ weekly mileage นะครับ อ่า ก็วิ่งไปได้แค่ สิบสองจุดห้า เราคิดว่าวันนี้น่าจะไม่วิ่งเพิ่มครับ <coughs> ก็น่าจะได้เท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือยึดตามนาฬิกา Garmin นะครับ ที่มัน detect ได้นะครับ ซึ่งการวิ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้านะครับ กับตัวลู่วิ่งไม่ใช้ไฟฟ้า ก็วิ่งสลับกันสองตัวด้านหลังนะครับ ก็มีการวิ่งไปสวนบ้างนะครับ ถ้าอากาศดีมากนะครับ ก็คือ ถ้าค่าฝุ่นเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดสิบ แล้วผม สะดวกไปวิ่งในตอนประมาณตีสี่นะครับ ก็จะออกไปวิ่ง ถ้าไม่สะดวกก็จะไม่ออกไปวิ่ง แต่พยายามไปออกวิ่งข้างนอกให้ได้หนึ่งครั้ง เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยผมติดภารกิจนิดหน่อยนะ ก็เลย เรียกได้ว่าเป็นช่วงขาดวินัยเลยแล้วกันนะครับ ในช่วงสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็แนวการซ้อมหลักๆเนี่ยก็อาจจะ เปลี่ยนไปนะครับ คือผมเนี่ยก็มีการตั้งเป้าหมายนะครับ ที่จะลงแข่ง ฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่สองนะครับ ก็ผมได้ไปลองวิ่งฮาล์ฟมาราธอนครั้งแรกมาแล้วนะครับ ที่ Amino Vital นะครับ ที่จัดตรงธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ก็ได้เวลา เวลาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนดิ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ สองนาทีนะครับ ตามเวลากันไทม์นะครับ อ่า ก็ในเดือนสิงหาที่จะถึงเนี่ย ผมก็จะมีแผนไปแข่งฮาล์ฟมาราธอน ซึ่งการแข่งมาราธอนในสิ้นปีนี้อาจจะวางไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายที่ ทำไปแล้วมันดีต่อตัวเอง เราก็จะเน้นที่ฮาล์ฟมาราธอนให้ได้เวลาที่ดี ซึ่งเวลาที่ผมต้องการเนาะ ก็ปีนี้นะครับ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนมีนา สิบหก มีนานะครับ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ตามตารางเนี้ยนะครับ ก็ประมาณสิงหารอบหนึ่งเนี่ย เราจะไปแข่งฮาล์ฟมาราธอนที่เป็นรายการ ที่สามารถวัดผล การแข่งได้นะครับ ก็คือมี มีตัว bib ในการ track นะ แล้วก็อาจจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่วงปลายปีนะครับ พฤศจิกาหรือธันวาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เน้นรายการที่ใกล้บ้านหรือว่าอาจจะไกลบ้านก็ได้ถ้าเวลาเราเอื้ออำนวย ก็เป้าหมายนะครับ ก็ก่อนที่จะไปลงมาราธอนให้ได้สับห้าตามภารกิจที่ตั้งไว้ ซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าเรายังซ้อมตามตารางแล้วเป็นประมาณนี้นะครับ ความสม่ำเสมออาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดีกว่าสุขภาพเนี่ยก็ดีกว่าก่อนหน้านี้มากนะ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยการที่จะวิ่งให้ได้ห้าโลเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากเนาะ ในตอนแรกที่เราเริ่มวิ่งเนี่ย สามโลก็โคตรเหนื่อยแล้วนะ วิ่งช้าๆ ก็ตอนนี้เราสามารถวิ่งห้าโลได้เป็นปกติเป็นขนมแน่นอนเนาะ แต่การที่จะไปแข่งมาราธอนเนี่ยควรจะวิ่งประมาณ สิบ สิบห้า โลให้เป็นขนมได้ ซึ่งตอนนี้ผม ผมก็รู้สึกว่าเราเรายังไม่พร้อมนะครับ ที่จะไป ก็คือถ้าวิ่งเกินเจ็ดโล แล้วต่อเนื่องสัก สองสาม วันเนี่ย กล้ามเนื้อมีอาการล้า ดังนั้นเราจะมาปรับตารางเทรนกันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้นก่อน แล้วก็มีกำลังใจในการฝึกแล้วทำตามวินัยได้มากขึ้น ถ้าไปดูตารางที่เราจัดรอบที่แล้วนะครับ ก็จะจัดถึงตรงนี้เนาะ อ่า ตารางหลักๆที่เราจัดเนี่ยก็จะมี Easy Run นะครับ Easy Run Long Run นะครับ แล้วก็ Tempo เนาะ เราก็จะยึดแนวทางนี้ในการจัดเหมือนเดิม แต่ในเมื่อปัญหาการวิ่งเนี่ย ผมว่าเราเราไม่ได้เหนื่อยกับการวิ่ง แต่เราเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ พอวิ่งหลายๆวันเนี่ย มันจะเมื่อย แล้วกว่าจะหายก็ต้องพักอีก สองสาม วัน ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำในช่วงนี้ ผมก็จะทำเป็นช่วง base training ก่อนนะครับ มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย สามเดือนนะครับ เราก็จะทำ base training นะครับ ก็ฝึกให้เราวิ่งได้อึดก่อนเนาะ เน้นความอึดเลยนะครับ กับเน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เพื่อที่ว่ามิถุนากรกฎาสิงหาอะไรพวกเนี้ย เราจะได้ปรับเปลี่ยนตารางซ้อมเพื่อไป specific เขาเรียกกันประมาณนี้นะ ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยนะ ผมก็ไม่ใช่นักวิ่งมืออาชีพ ก็จะซ้อมให้มันทำความเร็วได้มากขึ้น แล้วค่อยไปลงแข่งนะครับ ในช่วงประมาณ สิบสอง สิงหานะครับ ช่วงวันแม่ ก็เดี๋ยวดูรายการแข่งอีกทีนึงว่าจะไปที่ไหน แต่ก็คง คงไปในกรุงเทพใกล้ๆนะ มีอยู่ไม่กี่งานหรอกเนาะช่วงนั้น อ่า ก็เราก็จะปรับเป็นแบบวิ่ง easy นะครับ วิ่ง easy เนี่ยก็ผมว่าเราควรจะลดความหนักลงมาหน่อยนะครับ เป็นสองโซนสองต้นๆ easy ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้อิงกับ V dot และในอนาคต ก็คือ easy ให้มัน easy จริงๆนะครับ ก็เน้นที่มัน โซนหนึ่งปลายๆถึงโซนสองต้นๆ หรือว่าถ้าเป็นหัวใจเนาะ Max Heart Rate ของผมที่ Garmin Detect เนี่ย มันคือ สองร้อยสอง ก็ Heart Rate เนี่ยก็จะคุมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับสำหรับ การวิ่ง Easy ก็จะจัดตารางแบบนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าเหมือนจะไม่ได้บันทึกมาสองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสมมุติว่าเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ล่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ อืม รายการไม่มีนะ อ่ะ อืม ข้อมูลล่าสุดที่เราบันทึกอ่ะนะ เดี๋ยวเลื่อนไปก่อน เราบันทึกถึงเมื่อไหร่นะครับ เราบันทึกถึงยี่สิบสามเนาะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมากรอกเพิ่มนะ ยี่สิบสาม อ่ะ ก็คือไม่ได้กรอกมาตั้งแต่ ตั้งแต่อาทิตย์นี้นะ สามอาทิตย์เนี่ย ก็จะมี log ที่ต้องลงอีกสามอาทิตย์ อ่ะ ดังนั้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมากรอกนะ สามอาทิตย์นี้นะครับ เราก็ต้องบันทึกว่าเราทำอะไรไปบ้างเนาะ อ่ะ ตารางต่อไปนะครับ ก็อีกประมาณสามเดือนหรือ สิบสอง สิบสาม สัปดาห์นะครับ ก็เดี๋ยวนับไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ลากสูตรเอาดีกว่าเนาะ อ่ะ สิบสาม สัปดาห์นะครับ ตีท้วนๆกลมๆนะ ก็มาทำสดตรงนี้แหละครับ อ่ะ ตรงนี้ ลบออกไปให้หมดนะครับ ว่าเราเคยทำอะไรบ้างนะครับ Reset Delete ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดตารางใหม่นะ อืม อ่า จัดตารางใหม่นะครับ วันจันทร์ก็คือ easy นะครับ สี่ห้า นาที บวก cross training นะครับ วันอังคาร ก็ยังคงเป็น วันอังคารเป็น tempo ดีกว่านะครับ จัดไปแบบนี้นะ อาจจะสลับ ตารางกันนะครับ อืม ทีนี้ อ่ะ ไม่เอา easy ดีกว่า เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้ตามแจ็คเดเนียลนะครับ โซน หนึ่งถึงสองอ่ะ เอาแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราคุม heart rate แล้วก็เอาเวลานะครับ ก็วิ่งโซนหนึ่งโซนสอง สิบห้านาทีนะครับ ตามด้วย cross training ก็เราก็ลดเวลาไปนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อมาเล่นกล้ามเนื้อนะครับ พวกท่าพื้นฐานนะครับ squat lunge นะครับ pull up อะไรพวกนี้นะ มันก็มีอยู่ไม่กี่ท่านะครับ ที่ฝึกกล้ามเนื้อขาและแกนกลางลำตัวนะครับ แล้วก็การฝึก drill ก็อาจจะทำสลับอ่าวันกำหนดเป็นโซนเลยชีวิตจะง่ายครับ ก็เวลาก็เอาสิบห้านาทีมันทุกวันนั่นแหละอ่าทีนี้วันอังคารนะครับอ่าก็จะเป็น tempo นะโซนสามโซนสี่นะครับ ก็ ideally เนาะก็จะวิ่งโซนสามกลางๆถึงโซนสี่นะครับ อืมสิบห้านาที คิดว่าน่าจะวิ่งได้ ไม่มีปัญหาวิ่งโซนสามโซนสี่นะครับ โซนสามโซนสี่ของผมนะครับ heart rate ประมาณเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาดูนิดนึงนะว่ามาดูนิดนึง แต่เวลาเราวิ่งเราดูนาฬิกาเป็นหลักเนาะ heart rate นะครับโซนสามโซนสี่ก็คือคุมให้อยู่ประมาณร้อยหกสิบถึงเกือบร้อยแปดสิบนะ ก็ ideally ก็คือวิ่ง heart rate ร้อยหกห้า ร้อยเจ็ดสิบนะครับ วันพุธกำหนดว่าพักไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมอาจจะต้องเข้าเมืองนะครับ ก็พักหนึ่งวันต่อสัปดาห์ที่ล็อกไว้ อ่า ก็มา cross training นะครับ อ่า ทีนี้พอสองวันนี้มันติดกันนะครับ เราอาจจะเน้นกล้ามเนื้อคนละส่วนเนาะ อาจจะอันนี้อาจจะเป็นส่วนล่างส่วนบนก็ล็อกไว้เป็น cross training ไว้นะครับ เพื่อเธอทำ base แอโรบิกเก็บไว้นะครับ ทีนี้ในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราต้องมี long run นะครับ long run เนี่ยก็จะทำวันเสาร์เช่นเดิมนะครับ อืม long run เนี่ยก็ทำล็อกไว้เลยนะครับ เราจะเตรียมเพื่อไปแข่ง half ใช่ไหม แล้วณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถวิ่งโซนหนึ่งโซนสองนะครับ ได้ต่อเนื่องที่เราเคยวิ่งได้มากสุดนะครับ ก็คือ ร้อยสิบห้า นาที ในช่วงก่อนไปฮาล์ฟมาราธอนสำหรับช่วงนี้ก็จะวิ่งได้ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ก็เอา เก้าสิบ นาทีนะครับ ไม่เอา cross training นะครับ เพราะวันนี้เราวิ่งหนักแล้วนะครับ ไม่เอานะครับ อืม ก็ เก้าสิบ นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยให้เป็น option ว่าจะพักไปเลยหรือ Recovery นะครับ หรือว่าทำ cross training ก็เป็น optional นะครับ อ่ะ ก็ เอาอันนี้มาแปะนะครับ ถ้าไหวก็วิ่งวิ่งแบบปกตินะครับ แต่ลดเวลาลงมานะครับ ให้วิ่งแค่ สามสิบ นาทีพอเนาะ อืม ทีนี้มาดูสถิติที่ผมนึกออกเนาะ ก็มาเล่าทำไดอารี่นะครับ ก็ใน ในประมาณ เก้าสิบ นาทีเนี่ย ผมวิ่งได้เท่าไหร่ ถ้าวิ่งโซนหนึ่งโซนสองอ่ะ ทีนี้ถ้าวิ่งได้โซนหนึ่งโซนสองเนี่ย เก้าสิบ นาทีผมจะวิ่งได้ สิบ สิบ กิโลเมตรพอดีนะครับ สำหรับ ตรงนี้ ที่จริง เก้าสิบ นาที นะครับ วิ่งได้ สิบ โลก็คือวิ่งวิ่งโคตรช้าแหละ แต่ถ้าเราจะคุมโซนหนึ่งโซนสองมัน มันก็จะประมาณนี้นะครับ เก้าสิบ นาที สิบ โล เราเน้นฝึกร่างกายใช้ไขมันดังนั้น ตรงนี้ตอบโจทย์นะครับ อ่า ทีนี้เราก็จะ copy มานะครับ ใช้วิธีลากเอาก็ได้นะครับ อ่า ตึ๊บ อ่ะ เราก็ทำตารางซ้อมแบบนี้ อันนี้คือตารางซ้อมของเดือนแรกนะ ไม่คิดอะไรมาก คุมเวลาเนาะ อ่า เราก็ไม่เน้น performance ก็คือเน้นเก็บ base นะครับ แล้วก็ไม่พยายามวิ่ง วิ่งให้ถึงโซนห้านะครับ โซนสี่ไปๆก็ไม่ถึงเพื่อ เพื่อเป็นการสร้าง base นะครับ ไมโทคอนเดรีย แล้วก็เน้น cross training นะครับ โดยลดเวลาการวิ่งลงมานะ ก็ ก็จะไปวิ่งก่อนเนาะ สไตล์ที่ผมวางไว้ก็คือ ยืดเหยียดไปวิ่ง cross training แล้วก็ยืดเหยียด ก็จะใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆ อ่ะ สำหรับอันนี้นะครับ สองวันนี้ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับ อันนี้ สัปดาห์พักนะครับ วิ่ง โซนสามโซนสี่แค่ยี่สิบห้านาทีพอนะครับ ลดลงมานะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้จะต้องทำอะไรเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ โอ้มันฉลาด อุตส่าห์ทำ มาเพิ่มให้เราเนาะอ่ะ ก็ตรงนี้นะครับ เก้าสิบ นาที ซึ่ง ซึ่งตารางตรงนี้ผมวิ่งได้อยู่แล้วเนาะ ผมพยายามตั้งอันที่มัน realistic ว่าเราทำได้ก่อนเนาะ ไอ้ที่เราตั้งอันนู้นนะมันเหมือนเพิ่มเป้าไปทุกเดือน แล้วมันเริ่มจากเป้าที่ทำไม่ได้ แล้วพอมันติดธุระ แล้วร่างกายไม่พอมันก็ทำไม่ได้ กลายเป็นขี้เกียจก็เลยทำไม่ครบ นะครับ อ่า อันนี้เหลือสัก สิบนาทีพอนะครับ week นี้นะครับ ง่ายไหมตารางอ่ะอันนี้เดือนแรกนะครับ Copy นะครับ อ่าปึ๊บ week นี้เก็บไว้ก่อนนะอ่า ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าตารางนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยเนาะ ก็ตารางนี้เป็นอะไรที่ชิวๆมากการออกกำลังกายโซนหนึ่งโซนสองก็สี่ห้านาทีไม่มีอะไร นะครับ วันที่เหนื่อยหน่อยก็คือวันอังคารนะครับ ซึ่งวันอังคารผมอาจจะสลับกับวันพฤหัสนะก็แล้วแต่โอกาสนะ ก็ rest กลับมานะครับอืม ทีนี้เดือนแรก สัปดาห์ที่สี่เนี่ยก็คือเราจะ taper ทุกๆสี่สัปดาห์เราก็จะลดลงนะครับ อ่ะเรากลับมา เราแค่ปรับ long run อย่างเดียวนะอย่างอื่นเราไม่ปรับอะไรนะ อันนี้เราทำเก้าสิบได้อันนี้ก็ขอเป็นหนึ่งร้อยนาทีนะครับ ซึ่งสูงสุดที่เราทำได้อย่างที่บอกอ่ะก็เราทำได้ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสิบนาทีอยู่แล้ว ถ้าเราวิ่งเก้าสิบนาทีได้เป็นขนม แล้วมาทำร้อยก็คงไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เจ็ดสิบนะ ที่เหลือคงเดิมเลย ก็ตารางใหม่เท่าที่สังเกตนะท่านจะเห็นว่าเราเน้น cross training นะ ซึ่ง cross training จะเป็นอะไรก็ได้ที่ฝึกกล้ามเนื้อขานะครับก็มีการใช้ผสมผสานนะครับ ถ้าทำไม่ทันหลังวิ่งก็ใช้ระหว่างวันใช้พวกยางยืดนะครับ ยางยืดแบบนี้เนาะ ก็จะมี band อยู่ สามสี่ อัน ดัมเบล สองสาม โลถ้าอยากได้หนักหน่อยก็ไป ไปที่สวนนะครับ วันอาทิตย์วันเสาร์เราวิ่ง long run เราคงไม่ทำต่อเนาะ อ่าถ้าไปได้ก็พยายามจะไปที่สวนให้ได้หนึ่งวันนะครับ ซึ่งวันที่พยายามไปให้ได้ก็คือวันอาทิตย์ถ้าอากาศดีก็อาจจะไปวันเสาร์ หรือว่าวันอังคารเพิ่มนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยอย่างวิ่งโซนหนึ่งโซนสองตรงเนี้ย ก็จะเป็นการวิ่งสลับกันนะเรามีลู่วิ่งสองตัวเนาะก็อาจจะวิ่ง วิ่งลู่วิ่งธรรมดานะครับ สิบห้านาทีก่อนนะ พอวิ่งเสร็จเราก็ไปวิ่งนู้นสิบเป็นยี่สิบห้าใช่ไหม ยี่สิบห้าเสร็จก็กลับมานะครับ เป็นสี่สิบแล้วก็ไปวิ่งอีกก็ครบนะครับ ก็วิ่งเขาเรียกว่าใช้วิธีวิ่งวนเนาะ อืม เดือนสุดท้ายเนี่ยผมเปลี่ยนนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็เราเราจะไม่เพิ่ม long run นะเราพยายามจะปรับแค่หนึ่งอย่างนะครับ ในตารางในช่วงการซ้อมแต่ละเฟสในแต่ละ ในแต่ละช่วง recovery week เนาะอันนี้ก็ร้อยเหมือนเดิมนะครับ อ่า ปึ๊บ ผมว่าถ้าซ้อมตามตารางเนี้ยไอ้ค่า วี โอ ทู max ของนาฬิกาเนี่ยหรือว่าค่าความฟิตเนี่ยมันต้องตกตกลงแน่ๆ แต่มันก็เป็นตัวเลขการประมาณการเนาะเราซ้อมได้เราฟิตเพิ่มแน่นอนถึงค่า วี โอ ทู max มันจะ drop เนาะ ก็มาดูค่า วี โอ ทู max จากนาฬิกานะ ตอนนี้มันมันขึ้นผมว่า สี่สิบหก นะ ผมว่ามันก็ดูสูงไปอ่ะ ผมเน้นลดน้ำหนักด้วยการซ้อมตามตารางเนี้ย คือไม่ทำให้กล้ามเนื้อล้า แล้วก็หวังผลเรื่องการลดน้ำหนัก สาม เดือน ผมหวังลดน้ำหนัก สาม เดือนก็ สาม โล สาม โลครึ่งแล้วกันเนาะ ตอนนี้ แปดสิบสอง ถ้าถ้าน้ำแปดสิบสาม แล้วกันเนาะ ถ้าน้ำหนักต่ำกว่าเลข แปด ก็คือเลข เจ็ด ปลายๆ เราก็จะวิ่งได้ดีขึ้นอัตโนมัติ อ่ะ นี่ก็คือจะเป็นตาราง ตรงนี้ อันนี้คือเก็บไว้เป็น log เนาะ ไอ้สามอาทิตย์เนี้ย delete ไปก่อน เดี๋ยวค่อยมากรอกนะครับ เดี๋ยวว่างๆมากรอกนะครับ อ่า เนี่ยล่าสุดเราก็ long run แปดสิบ นาทีได้ชิวๆเนาะ แต่ long run นี่วิ่งเกือบโซนสามนะสองปลายปลายสามเราก็ long run ให้มันช้าลงอีกนะ แต่เราก็มีวันวิ่งเร็วไว้วันหนึ่งนะ เนี่ยตรงเนี้ย วิ่งโซนสี่ผมว่าไม่ช้านะ heart rate ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบกว่าๆวิ่งไม่ช้านะ ถึงแม้ผมจะสามารถวิ่งได้ เกินร้อยเก้าสิบก็ตาม แต่อันนั้นวิ่งได้แป๊บเดียวเนาะ <laughs> อ่าก็ก็จะเป็นตารางแบบนี้เลยนะครับ แผนการซ้อมนะครับ เน้นเก็บ base แล้วก็ weight training อ่าทีนี้ก็ อันนี้ก็ถ้าเริ่มตารางนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่มอีกสักคอลัมน์หนึ่งแล้วกันทางซ้ายนะครับ insert left อ่าก็ใช้วิธีโง่ๆอะไรครับในการเพิ่มเนาะน่าจะทำเป็น database เนาะ PostgreSQL แต่อย่าเลยครับทำแบบนี้ง่ายกว่า ถ้าเราใช้คนเดียวนะ อันนี้เริ่มที่ สิบหก นะครับ อ่ะมีนานะครับ เมษานะครับ นี้ผมใส่เป็นเดือนนะครับ เมษา สิบหก เมษานะครับ โดยประมาณเนาะพฤษภา มิถุนา เราเราจะซ้อม base กันถึงมิถุนาเนาะเราค่อยมาดูผลการซ้อมเนาะ อ่ะ เราก็ถ้าวันไหนอยากจะเอาจริงเอาจังไปอัดให้หมดวันนี้นะครับสี่ห้านาทีผมว่าไม่น้อยนะ วิ่งโซนสามโซนสี่สี่ห้านาทีนี่เหนื่อยเอาเรื่องนะ <laughs> ก็อันเนี้ยผมว่าเนี่ยวิ่งสี่ห้านาทีเนี่ย ได้ระยะมากกว่า long run เก้าสิบนาทีเผลอๆนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คอยดูว่าพยายามวิ่ง วิ่งสิบห้านาทีให้ให้ได้ใกล้ระยะ long run เนาะ ก็ตารางก็ปรับประมาณนี้แหละ เพื่อแก้ปัญหา pain point เรื่องเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเรื้อรังนะครับถ้าเราวิ่งต่อเนื่องยาวๆด้วยความเร็วที่สูงเกินไป ในขณะที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงแล้วน้ำหนักเยอะนะ ก็ตอนนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่สวัสดีครับ